สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> มื้อนี้บริษัทบ่ได้หยุดงานนะจ๊ะ วันอาทิตย์นะจ๊ะ มาทำ C CSR นะคะ มาเก็บขยะพี่น้อง เก็บขยะที่หาด หาดน้ำใส เบิ่งทุกคน อันนี้จะแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นสี สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ ผู้ใดเก็บขยะได้หลายผู้นั้นก็ ก็จะอ่า ก็จะได้รางวัลก็มีรางวัลนะคะตรงนี้ทะเลสวยมาก แต่ขอโทษนะคะ <laughs> ไม่มีเวลามาถ่ายรูปเลยจ้ะ เก็บขยะจนถึงที่พักนะคะ อันนี้เป็นบริษัทแฮงเกอร์แมนนะคะ ทุกคนอันนี้มาน้องเขาก็กระจัดกระจายกันอยู่ สร้างกล่องกับย่างน้ำกลนเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะโอ้ยแบบห่อนพี่น้องอืมดูนะคะ อันนี้คือแฮงเกอร์แมนนะคะ ประมาณสามสิบกว่าคนพี่น้องจะลงมาเก็บ <laughs> อยากออมนะคะ เก็บขยะ อันนี้แฮงเกอร์แมนทั้งหมดเลยนะคะ มาทำความดีค่ะ วันพรุ่งนี้ก็กลับนอนนอนหาดน้ำใสหนึ่งคืนเนาะนี่นะคะ แต่บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมาก พี่ได้วิดีโอเดี๋ยวนะคะขมักเขม้นกันมากสวยมาก
ขาดแล้ว
ห่อน